บทสาธยายธรรม เรื่อง นขสิกขาสูตร กองทุกข์ที่สิ้นไป เปรียบประดุจมหาปฐพี และกองทุกข์ที่เหลืออยู่ เปรียบประดุจเศษดินปลายเล็บ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค อภิสมยสังยุต อภิสมยวรรค เจริญพร สาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้งในอานิสงส์แห่งการบรรลุธรรมทุกท่าน บัดนี้การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเรา ได้ก้าวเข้าสู่วรรคสุดท้ายของอภิสมยสังยุต คืออภิสมยวรรค ซึ่งเป็นวรรคที่รวบรวมพระสูตรที่แสดงถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการตรัสรู้ธรรม ในวาระนี้อาตมาจะขอนำพระสูตรแรกแห่งวรรคนี้ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ทรงแสดงถึงปริมาณของทุกข์ที่พระโสดาบันได้ทำลายลงไปแล้ว ด้วยอุปมาที่น่าอัศจรรย์ และเห็นภาพได้อย่างชัดเจนที่สุด พระสูตรนี้มีชื่อว่า นขสิกขาสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า นขสิกขา แปลว่า ปลายเล็บ เมื่อรวมกันแล้ว นขสิกขาสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องปลายเล็บ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปรียบเทียบปริมาณของทุกข์ที่สิ้นไปแล้ว กับปริมาณของทุกข์ที่ยังเหลืออยู่ของพระโสดาบัน โดยทรงเปรียบเทียบว่า ทุกข์ที่สิ้นไปแล้วนั้น มีปริมาณมหาศาลดั่งมหาปฐพี ส่วนทุกข์ที่ยังเหลืออยู่คือ ที่จะต้องเกิดอีกอย่างมากที่สุดเพียง7ชาตินั้น มีปริมาณน้อยนิดดั่งเศษดินที่ติดอยู่ปลายพระนขา หรือเล็บ ซึ่งเป็นอุปมาที่แสดงให้เห็นถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่หรือมหัตถิโย ของการบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน หรือการได้ธรรมจักษุอย่างแท้จริง เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ทรงใช้ปลายพระนขาช้อนฝุ่นขึ้นมาเล็กน้อย แล้วได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะเข้าใจข้อนั้นว่าอย่างไร สิ่งไหนจะมากกว่ากัน ระหว่างฝุ่นเล็กน้อยที่เราช้อนขึ้นมาด้วยปลายเล็บนี้ กับมหาปฐพีนี้ เหล่าภิกษุได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค มหาปฐพีย่อมมากกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้เลยพระเจ้าข้า ฝุ่นที่พระองค์ทรงช้อนขึ้นมาด้วยปลายพระนขานั้นมีประมาณน้อยนิด เมื่อเทียบกับมหาปฐพีแล้วย่อมไม่เข้าถึงแม้การนับ การเทียบส่วนพัน หรือการเทียบส่วนแสนได้เลย พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสต่อไปว่า ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย สำหรับอริยสาวกผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ผู้ได้บรรลุธรรมแล้ว ทุกข์ที่สิ้นไปแล้ว ดับไปแล้ว ย่อมมีมากกว่า ส่วนทุกข์ที่ยังเหลืออยู่นั้นมีประมาณน้อยนิด เมื่อเทียบกับกองทุกข์กองก่อนที่สิ้นไปแล้ว ดับไปแล้ว ย่อมไม่เข้าถึงแม้การนับ การเทียบส่วนพัน หรือการเทียบส่วนแสนได้เลย กล่าวคือ ความเป็นผู้มีภพชาติอย่างมากที่สุดเพียงเจ็ดครั้งเท่านั้น ดูกราภิกษุทั้งหลาย การบรรลุธรรมย่อมมีประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล การได้ดวงตาเห็นธรรมย่อมมีประโยชน์ใหญ่อย่างนี้แล ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการสอนให้เราเป็นผู้มีความเพียรที่ไม่ย่อท้อในการปฏิบัติธรรม ขอให้เราจงอย่าได้ท้อแท้สิ้นหวังว่า การบรรลุธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไกลตัว แต่จงระลึกถึงอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ของการเป็นพระโสดาบัน ที่สามารถทำลายกองทุกข์ในสังสารวัฏอันหาเบื้องต้นเบื้องปลายมิได้ ให้สิ้นไปเกือบทั้งหมด เหลือไว้เพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยเท่านั้น และจงมีความเพียรพยายามในการเจริญอริยมรรค เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้มีส่วนแห่งการบรรลุธรรมอันประเสริฐนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้